รัดรัด เอ้ยเตะบอลไม่ถึง อ๋อแล้วตัด แต่รัดปะแต่รัดปะ แต่รัดปะรออยู่นะ ไม่ถึง ดักได้แล้วไงอ่ะดักได้แล้วได้แค่นั่งเตะเบา ยืนต่อยเบาเงี้ย เขาจะหยุดปะล่ะ อ๋อเนี่ยดักแล้วเทรด ไล่รัดอ๋อไล่รัดอ๋อโอ๊ย ก็ดียังไงอ่ะ เอ้ยปะ อันนี้แค่ดักนะเว้ย ดักไล่รัด <laughs> ชอบนี้ ดักไล่รัดแต่ว่าโดนไล่รัด <laughs> ดักไล่รัดกันเหรอ เอาไปเลยเข้ามุมไปเลย ดักไล่รัดกันเหรอไปออกจากมุมไปให้ อีกแล้ว โอ้ย ดักไงวะเนี่ย ไป กดเร็วเกิน ฝึกจากไดรัสมาแต่ว่าฝึกมาดีเกิน